จะเป็นยังไงเมื่อผมเล่นคาเฟ่สายดูดเลือดล้วน rune ที่ผมใช้ก็เป็นดูดเลือดล้วนๆเลยไม่ได้ใส่วิ่งมาดูสิวิ่งเป็นเต่าเลยเริ่มเกมมาผมก็ซัดก่อนเลยเพราะผมดูดเลือดเยอะเทดกับเทลเลือดผมแทบไม่ลดจนเทลต้องหนีผมตามไป ulti เก็บมาได้หนึ่งที่ซันดิจ้องจะมาซัดกับผมเจอผมคาเฟ่ดูดเลือดล้วนเข้าไปไปไม่เป็นเลยละสิผมว่ามันก็ใช้ได้นะยืนเลนยิงเพลินๆไม่ต้องกลับบ่อแต่ว่า RoV มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นผมโดนกระหน่ำอย่างหนักหน่วงอาจจะเป็นเพราะว่าทำเขาไว้เยอะการโดนเคียดแค้นก็คงเป็นเรื่องธรรมดาตอนนี้เทลคงเกลียดขี้หน้าผมมากเพราะผมใส่เทลไม่พักแต่กลัวคนจะไม่เชื่อว่าเป็นคอนเทนต์ดูดเลือดล้วนจริงๆเกมนี้นอกจาก rune ดูดเลือดแล้วผมก็ออกทารอนแล้วก็จัดเดอะบีดมาให้อีกหนึ่งชิ้นใครว่า carry ต้องยืนหลังผมฟิกขึ้นหน้าซ่าให้เพื่อนเลยอย่างกับเป็นตัวแทงแต่ช็อตนี้สงสัยจะซ่าไปหน่อยเจอพี่มังก้าเข้าไปดูดเลือดไม่ขึ้นเลยเงอเกมนี้ผมโดนมาจ้าบ่อยผมเลยออกแข็งมาเอาไว้เอาตัวรอดได้ใช้อยู่นะคาเฟ่สายดูดล้วนยิงเพลินจัดๆใครจะมาก็ไม่หวั่นแต่ชิบหายละเทลเริ่มแรงตัวแตกเลยไอเทมผมมีแต่ไอเทมมีม damage ไม่ค่อยจะมีแต่ผมไม่เชื่อผมก็เลยไปซัดกับเทลซะหน่อยเอื้อกไม่รอดผมเลยขายไอเทมเอา damage ไว้บ้างดีกว่าเราเป็น carry ก็ต้องมี damage สักหน่อยจากนั้นเราก็เปิด dark และมี fight ใหญ่เกิดขึ้นพอไอเทมปกติชีวิตก็ปกติผมเก็บ quad kill มาได้จาก fight นี้แบบชิวๆและขึ้นบ้านเก็บ mega kill ก่อนจบได้พอดีผมว่าคาเฟ่สายดูดเลือดก็ดีนะแต่ damage บ้างน่าจะดีกว่าเงอ